กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ได้พระสวยๆครับเป็นพระชุดพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนำมาแบ่งปันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพระสวยๆนะครับจะมีพิมพ์ปกโพมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์ฐานแซมแล้วก็พิมพ์เจดีนะครับ อ่ะมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะชุดนี้ อี พี นี้นะครับผมเปิดเปิดองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรวดเดียวเลยนะครับนี่ฮะองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพิมพ์ปกโพเนื้อสวยนะครับอ่าพิมพ์ปกโพเนื้อสวยพิมพ์ปกโพจะหายากนะครับอ่าดูรอยปีรอยแยกนะครับชุดนี้จะเป็นพระสมเด็จอ่าที่แก่มวลสารนะครับแก่มวลสารนะครับดูเนื้อหานะครับเนื้อหานะครับมวลสารเม็ดใหญ่ๆนะครับรอยปีรอยแยกตรงนี้ดูธรรมชาตินะครับ ตัวตัดขอบข้างนะครับพิมพ์ทรงได้เหลี่ยมได้มิติดีนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพระชุดนี้ถือว่าสวยนะครับพระชุดนี้ถือว่าสวยเลยนะครับนี่ฮะเนื้อสวยๆแบบนี้ครับเนื้อสวยๆแบบนี้นะฮะอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมองค์ที่หนึ่งครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์เจดีย์ครับผมองค์ที่สองอ่าพิมพ์ปกโพนะครับพูดผิดนะครับขออภัยครับอ่าพิมพ์ปกโพครับเนื้อหามวลสารนะครับปึ๊กๆเลยนะครับพิมพ์ทรงแบบเซียนเล่นเลยนะครับพิมพ์ทรงเซียนเล่นนะครับนะนี่ฮะ พระสวยนะครับสภาพเดิมๆครับสภาพเดิมๆนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ต่อไปองค์ที่สามครับพิมพ์ปกโพนะครับองค์นี้จะคาบแป้งเดิมๆนะครับคาบแป้งเดิมๆนวลๆนะครับนี่ครับคาบแป้งเดิมๆนวลๆนะครับอ่าส่วนที่โดนพวกเหงื่อพวกอะไรก็จะเห็นออกอมเหลืองนะครับอมเหลืองใสๆนะครับอมเหลืองใสๆนะครับรอยปีรอยแยกสวยนะครับรอยปีรอยแยกตรงนี้สวยงามดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาตินะครับนี่ครับผม พระสวยนะครับชุดนี้นะฮะ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับไม่ค่อยโฟกัสนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่สามนะครับพิมพ์ปกโพจะมีอยู่สี่องค์นะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ปกโพตรงนี้นะฮะสวยมากเลยนะครับนะฮะเนื้อหาชัดเจนนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับพิมพ์ทรงลึกนะครับดูรอยปีรอยแยกของเนื้อดูธรรมชาตินะครับ พิมพ์แบบนี้เลยนะครับที่เซียนพวกเซียนใหญ่เซียนบนห้างก็เล่นกันนะครับนี่ฮะ สี่อันนี้องค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยจัดนะครับ เนื้อสวยจัดมากเลยนะครับ นี่ครับผม อ่า ส่วนมากสภาพสภาพเดิมๆนะครับนะ พระสภาพเดิมๆนะครับ มันก็มีหลายพิมพ์หลายหลายเขาเรียกอะไร มีทั้งพิมพ์ช่างหลวงพิมพ์อะไร อ่า เยอะแยะนะครับ หลากหลายพิมพ์นะครับ ก็ดูความเก่า นะครับ ดูเนื้อเนื้อหามวลสารนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ นี่ครับ เข้าตำรานะครับ เข้าตำราเลยนะครับ อันนี้องค์ที่ห้านะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่หกครับ องค์ที่หกนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ อ่า พิมพ์ฐานแซมจะมีหลายองค์หน่อยนะครับ เพราะว่าเก็บไว้ ชอบเก็บสะสมพิมพ์ฐานแซมนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ดูมวลสารนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงต่างๆนี่ฮะ ชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ ขอบข้างนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ ดูธรรมชาตินะครับ รอยปริรอยแยก ด้านข้างนี่สวยเลยนะครับ นี่ฮะ ด้านข้างนี่สวยมากนะครับ รอยปริรอยแยกธรรมชาติสุดๆนะครับ อันนี้องค์ที่หกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ เช่นกันนะครับ อันนี้องค์ที่เจ็ดนะครับ อ่ะดูนะครับ ดูเนื้อซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ดูส่องลึกๆนะครับ จะเห็นมวลสารชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงต่างๆนะครับ นี่ฮะ พิมพ์ทรงต่างๆ มวลสารชัดเจนนะครับ อ่า อันนี้องค์ที่เจ็ดครับผม องค์ที่เจ็ดนะครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ องค์ที่เจ็ด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดนะครับ อ่า องค์นี้มวลสารเน้นๆครับ อ่า อันนี้องค์ที่แปดนะครับ มวลสารเน้นๆครับ นี่ครับผม เนื้อสวยมากนะครับ เนื้อสวยมาก สวยทุกองค์นะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ อ่า สวยทุกองค์นะครับ อ่า สวยทุกองค์ครับ อ่า นี่ครับผม สวยทุกองค์นะครับ นี่ชัดเจนนะครับผม วัดระฆังนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปองค์ องค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่ อ่า นี่ครับ องค์ที่ อ่า ไม่ใช่นะครับ องค์ที่เก้านะครับ อันนี้องค์ที่เก้านะครับ วัดระฆัง นะครับ ชุดนี้พิมพ์ฐานแซมนะครับ อ่า องค์ที่เก้านะครับ นี่ครับ เนื้อปึ๊กๆนะครับ เนื้อปึ๊กๆเลยนะครับ เนื้อปึ๊กๆนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้ยัง อยู่พะเยาอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้กลับสงกรานต์นะครับ วันนี้ชุดนี้ก็ติดมาด้วยนะครับ อ่า นี่ครับผม อันนี้องค์ที่สิบนะครับผม อ่า องค์ องค์ที่เก้านะครับ พูดผิดนะครับ สวย นะครับ อันนี้องค์ที่สิบ อ่าพิมพ์ฐานแซมจะมีอยู่ห้าองค์นะครับนะอันนี้องค์ที่สิบครับ เนื้อสวยๆมันๆนะครับเนื้อสวยๆมันๆนะครับ นี่ครับ อันนี้องค์ที่สิบนะครับ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อปึ๊กเลยนะครับมวลสารชัดเจนนะครับ มวลสารชัดเจนนะครับสมเด็จชุดนี้นะครับ องค์ที่สิบนะครับต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดครับจะเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ พิมพ์เจดีย์ก็สวยนะครับดูเนื้อเดิมๆนะครับ เนื้อเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับนี่ฮะแก่มวลสารนะครับชุดนี้นะครับ แก่มวลสารชัดเจนนะครับองค์นี้สวยนะครับผมว่านะครับ ดูนะครับดูเนื้อดูรอยปีกรอยแยก สวยมากนะครับ อันนี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไปองค์ที่สิบสองครับองค์นี้คันนี้ฮะชัดเจนครับองค์ที่สิบสอง พิมพ์เจดีย์นะครับ อ่าอันนี้องค์ที่สิบสองนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสามนะครับมีอยู่สิบสามองค์นะครับ อ่าชุดนี้มีอยู่สิบสามองค์เป็นชุดเก็บสะสมนะครับชุดเก็บสะสมเดิมนะครับ เน้นเนื้อหามวลสารชัดเจนครับ เน้นเนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับนี่ครับผม อ่ะนี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม